วันนี้นะคะเราจะมาสอนนักเรียนทำโปสเตอร์จาก Canva ง่ายๆ ซึ่งเป็นโปสเตอร์ปีใหม่และคริสต์มาสนั่นเอง ก่อนอื่นเนาะให้นักเรียนเข้าโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Canva เข้าผ่าน Google หรือจะโหลดจาก Play Store ก็ได้นะคะ คนที่ใช้ Android ก็พิมพ์ไปเลยว่า Canva จากนั้นเนาะให้นักเรียนล็อกอินเข้าไปเป็นเข้าสู่ระบบเป็น Gmail ตนเองได้เลย ทีนี้ถ้าใครไม่มีโปรใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะทำการส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มอีกทีนะคะ ให้นักเรียนติดตามในกลุ่มการออกแบบของเราเนาะ พอเข้ามาแล้วนะ ก็จะเห็นหน้า เห็นคำว่ารูปบ้านเนาะ ก็จะเป็นคำว่าหน้าหลัก หน้าหลักก็คือจะเป็นที่เอาไว้ดูว่าเราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง ทำโปสเตอร์ ทำ Presentation หรือทำอะไรไปบ้างเนาะ มันก็จะมี เขาเรียกว่างานจากครั้งที่แล้วที่เราทำไว้ อันนี้ก็งานที่มอบหมายนี่จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะทำเป็น เทมเพลตนี้เป็นตัวสำคัญเนาะ โปรเจกต์ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำ สำคัญก็คือเทมเพลตเนาะ เทมเพลตนี้จะเอาไว้เลือกว่าเราจะใช้อะไรบ้าง เช่น Presentation Doc เอกสารต่างๆ อีเมล หรือเว็บไซต์ที่จะทำ จริงๆทำเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ ของ Canva บัตรเชิญประกาศนียบัตรก็คือเกียรติบัตรก็ทำได้ โบรชัวร์แผ่นพับ ตารางเรียนต่างๆ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำโปสเตอร์เนาะ โปสเตอร์ พวกเกมอะไรก็ทำได้เนาะ แล้วก็สำคัญก็คือตัดวิดีโอได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาใช้เป็นโปสเตอร์ก่อน แล้วก็เลือกที่เมนูโปสเตอร์ได้เลยพอเลือกที่โปสเตอร์ปุ๊บ เราอยากได้ธีมคริสต์มาสเนี่ย เราก็สามารถพิมพ์ไปเลยว่าคริสต์มาสหรือปีใหม่ วันคริสต์มาส คริสต์มาส แล้วก็เลือก จากนั้นก็ให้นักเรียนเนาะเลือกเป็นแนวตั้งละกันเนาะแนวตั้ง เพราะว่าจะได้เหมือนกัน ไม่ต้องเอาแนวนอนนะลูก เลือกแนวตั้งสักอันนึง อย่างเช่นครูเอาครูเอาอะไรดีนะ ก็เราก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆเนาะ เราชอบเทมเพลตไหน เราชอบธีมไหน เราก็กดได้เลยครูเอาเป็นลูกแก้วดีกว่า ลูกแก้ว ลูกแก้ว กดเข้าไปบางคนก็สามารถใช้ได้เลย บางคนก็ต้องให้เลือกครับว่า A1 A2 A3 ก่อนเนาะ เราก็ไป เลือก A1 A2 A3 ก่อน ครูจะเลือกเป็นสัก A 1 A1 แล้วกัน โอเค A1 จากนั้นก็กดปรับแต่งเทมเพลตได้เลย มันก็จะเข้าหน้าตาที่ ให้เราปรับแต่งเทมเพลตได้ ก็จะมีในส่วนของตัวหนังสือหรือว่าตกแต่งที่เขาตกแต่งมาแล้ว ซึ่งหากนักเรียนไม่ใช้นักเรียนกดแล้วลบถังขยะได้เลย ก็คือกดตรงถังขยะ ลบได้เลยเนาะ การที่เราจะใช้เนี่ยถามว่าเราใช้ได้หมดไหม มันก็ใช้ได้หมดแหละเนาะ แต่ว่ามันก็จะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง เพราะฉะนั้นครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย มีความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง ก็คือในการตกแต่งเพิ่มเติมเอง ในการเพิ่มข้อความต่างๆเนาะ มาดูที่ เครื่องมือกันเนาะ เครื่องมือ ตรงคำว่าดีไซน์เนี่ยจะเป็นให้เลือกธีมใหม่ อย่างเช่นครูไม่ชอบลูกแก้วอันนี้แหละ ครูจะเลือกธีมใหม่เป็นธีมปีใหม่ละกันนะธีมปีใหม่ ครูก็จะพิมพ์ว่าสวัสดีปีใหม่ หรือนักเรียนจะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้เนาะ มันก็จะขึ้นตามที่เราพิมพ์นั่นแหละครูขึ้น เอาสวัสดีปีใหม่ มันก็จะมีเยอะแยะเลย ต่อไป คำว่าองค์ประกอบ องค์ประกอบก็คือเป็นของตกแต่งพวกกราฟิก พวกรูปภาพต่างๆถ้านักเรียนอยากได้อะไร นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะ ครูอยากได้ต้นคริสต์มาสเพิ่มเนี่ย ครูก็พิมพ์ไป ถ้ามันเป็นรูปมงกุฎสีทอง แปลว่าหนูใช้ไม่ได้ มันจะติด Canva Pro เนาะ ต้องมี Canva Pro ก่อนถึงจะใช้ได้ ก็เราก็เลือกอันที่ไม่มี Pro ก็ได้เนาะ หรือถ้าหากใครมี Pro ก็สามารถใช้กดคลิกใช้ได้ตามต้องการเลย เพราะว่าถ้ามี Pro เนี่ย มันจะสวยกว่ามันจะสวยกว่า ครูก็จะเอาต้นคริสต์มาสลงใช่ไหมคะ หากนักเรียนเนี่ยไม่ชอบสีของต้นคริสต์มาสเนี่ย มันก็สามารถปรับสีได้ด้วยนะ ตรงมุมสี่มุมกลมๆนี้จะเป็นการปรับซูม ให้มันเล็กให้มันขยายใหญ่ได้เนาะสี่มุมสี่มุม ปรับได้เลยอัตโนมัติ ก็คือเราก็ดึงลากได้เลยตามที่เราต้องการเนาะ ส่วนที่มันเป็นขีดๆเนาะอยู่ตรง มุม มุมบนบนซ้ายขวาล่าง มันก็จะสามารถตัดรูปภาพตัดต้นคริสต์มาสต่างๆได้ ครูก็จะไม่ตัดละกันเนาะรูปนี้ เอาประมาณนี้โอเค ไปก็ จะเป็น การเปลี่ยนสีกดที่ต้นคริสต์มาสก่อน ทุกอย่างที่เราจะทำได้ก็คือต้องกดที่ตัววัตถุนั้นก่อนเนาะกดที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็เลือกสีต่างๆ ถ้าอันไหนที่ไม่มีสีให้เลือกแสดงว่าต้นนั้นอะคือปรับสีไม่ได้เนาะแต่อันนี้ก็คือมีสีให้เลือกแปลว่าปรับสีได้ ไปจะเป็นการใส่ข้อความใส่ข้อความใส่ข้อความก็คือไปคลิกตัว T ตัว T ก็คือข้อความเนาะให้นักเรียนกดที่ตัว T แล้วก็เพิ่มกล่องข้อความหรือใครจะพิมพ์เป็นหัวเรื่องเพิ่มหัวเรื่องหรืออะไรก็ได้ได้หมดแต่ครูเป็นกล่องข้อความแล้วกันซึ่งเวลามันได้เนี่ยมันจะตัวเล็กมากให้นักเรียนคลิกที่กล่องข้อความทีนึงแล้วไปที่ฟอนต์ อ๋อก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูอยากจะปรับขนาดให้ฟอนต์เนี่ยมี ขนาดใหญ่ก่อนมันถึงจะเห็นว่าเออฟอนต์แบบไหนถึงจะสวยเนาะก็ไปที่ตัวตรงตัวเลขละกันตรงตัวเลขกดที่กล่องข้อความก่อนแล้วก็ไปที่ตรงตัวเลขเนาะ จริงๆมันดึงขยายใหญ่ได้ให้นักเรียนลองทำดูแล้วกันค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ครูก็จะเพิ่มตัวเลขก่อนให้มันใหญ่ สักประมาณ 56 56 56ก็คือมีความแบบ ขยายใหญ่ละทีนี้ต่อไปจะเลือกฟอนต์เนาะเลือกฟอนต์เอาฟอนต์ที่หนูชอบอะบางฟอนต์เนี่ยมันจะทำตัวหนาไม่ได้เช่นฟอนต์อันนี้สังเกตตัว B เนาะตัว B มันจะเป็นสีขุ่นๆก็คือมันจะไม่ทำตัวหนาไม่ได้ ดูแต่ถ้าอยากจะทำตัวหนาก็คือต้องหาฟอนต์ที่มันรองรับตัวหนากับตัวเอียงเนาะตัวเอียงตัวไออย่างเงี้ย อะอันนี้ครูชอบอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่สามารถทำตัวหนาได้แต่เดี๋ยวเราจะลองไปเปลี่ยนสีกันก่อนอะ เปลี่ยนสีที่ตัว A อะที่ตัว A จากนั้นก็ ให้นักเรียนเนี่ยกดที่ตัว A ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลย อะพอเลือกสีเสร็จปุ๊บ ได้แบบนี้จริงๆไปที่วงล้อสีเนาะก็สามารถเลือกเข้มกว่านี้ได้ครูชอบเข้มแบบสีออกเลือดหมูนิดหน่อยครูก็ไปกด ที่ เป็นการเพิ่มความเข้มของสีเนาะ จากนั้นครูก็เลือก ฟอนต์ใหม่เพราะว่าฟอนต์อันนี้มันไม่รองรับตัวหนาครูอยากได้ตัวหนา อะครูลองใช้อันนี้ละกัน กดที่ตัว B จะรู้สึกว่าเออมีความหนาขึ้นอะ I ก็คือเอียงเอียงเอียง ขีด U ก็จะขีดข้างล่างเนาะ S ก็จะขีดค่า แล้วก็ A เล็ก A ใหญ่ก็คือทำตัวพิมพ์เล็กทำตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนตรงนั้นก็คือจะเป็นปรับขนาดที่ให้ชิดริมซ้ายชิดริมขวาตรงกึ่งกลางอะไรอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเลขเพิ่มจุดให้ข้อนั้น แล้วก็ตัว T เนี่ยจะเป็นการปรับขยายตัวหนังสือขยายออก แล้วก็ขยายให้ระยะห่างบรรทัดให้มันน้อยลงประมาณนี้ อีกอันนึงก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าโปร่งแสงโปร่งแสงทำให้ตัวหนังสือเนี่ยหายไป หรือว่าทำให้มันโปร่งแสงมากขึ้นสำคัญหลักของตัวหนังสือก็คือเอฟเฟกเนาะ ให้นักเรียนกดที่เอฟเฟกทีนึง แล้วมันก็จะขึ้นมาเอฟเฟกเนี่ยจะมีสไตล์เยอะแยะเลย จะกดเอฟเฟกได้ก็ต่อเมื่อให้นักเรียนเนี่ยกดที่ข้อความที่นักเรียนต้องการจะแก้ไขให้มันสวยงามก่อน อย่างเช่นครูต้องการแก้ไข Merry Christmas เนาะ and Happy New Year ครูก็กดที่ Merry Christmas and Happy New Year แล้วก็ไปกดที่ Effect จากนั้นก็ไปดูว่าเงากับไม่มีเงาเนี่ยแบบไหนสวยหรือในแบบสไตล์อื่นๆเนี่ยอันไหนสวยบ้าง เดี๋ยวครูจะเทียบให้ดูนะว่าแบบไหนมันต่างกันยังไง อันนี้จะเป็นเงาเนาะ อันบนก็คือจะไม่มี อันนี้จะเป็นเงา เขาก็จะมีความแบบมีความเงาขึ้นมาสวยกว่าอันแรกนิดนึง ต่อไปจะเป็น ยกลอย ยกลอย ยกลอยก็จะเหมือนเพิ่มเงา แล้วก็แบบเหมือนกระจายเงาให้มันยกตัวหนังสือลอยขึ้นมากขึ้นนะเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นกลวง กลวง กลวง แล้วก็อักษรประกบเนาะอักษรประกบ มันก็จะแตกต่างกัน มีเค้าล่าง มีเงาสะท้อน มีเรืองแสง ส่วนมากอะครูจะชอบใช้เป็นเค้าล่างมากกว่า เพราะว่าเค้าล่างมันจะมีความทำให้ขอบข้อความเนี่ยทำให้ข้อความเด่นขึ้นมา อย่างเช่นตอนเนี้ยครูต้องการเป็นขอบสีขาวแล้วก็ข้างในเป็นสีแดงเนี่ย ตัวหนังสือครูก็จะมีความเด่นขึ้นมาทันที แต่ถามว่าอันอื่นสวยไหมอันอื่นสวยก็แล้วแต่ที่หนูจะใช้เลยเนาะ อีกอย่างอีกอย่างที่สำคัญก็คือกรอบเนาะที่มันใส่กรอบข้อความได้ ซึ่งมันจะทำให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยเด่นขึ้นมาทันที ตรง background อีกอันนึงก็เป็นเส้นโค้ง ปรับขนาด ปรับ ไม่ใช่ปรับขนาด ปรับความโค้งงอของหัวข้อนั้น ใครอยากให้โค้งก็จะมีความอ่อนมากขึ้น มีความสวยมากขึ้น แต่ครูก็ชอบที่มันมี background เนาะอันที่ background ก็คือสวย ครูก็จะเลือกเป็นสักอันหนึ่งครูชอบแบบที่มี เส้นกรอบนอกข้อความ ครูก็จะเลือกเป็นอันนี้ละกัน ก็คือจะเป็นเขาล่างเขาล่าง จากนั้นก็ให้ขยายใหญ่ จริงๆอะไม่ต้องปรับที่ขนาดฟอนต์ก็ได้ แต่ว่าให้ดึงที่มุม ดึงที่มุมวัตถุต่างๆ มันก็จะขยายใหญ่ได้ อันนี้ก็จะง่ายอะ ทีนี้ก็ ครูจริงๆอะต้องใส่ พวกแบบคำอวยพรต่างๆใช่ไหม แต่ว่าครูอะชอบในตัวหนังสือของ template นี้อยู่แล้วครูก็จะมาเอาคำอวยพรเนี่ยมาใส่เลยมาใส่เลย จากนั้น ครูก็ใส่ปุ๊บอะครูว่าสวยแล้วครูก็โอเคครูก็โอเคแล้วก็มีการปรับให้มันขยายใหญ่มากขึ้นหรือว่าปรับให้มัน position ก็คือปรับให้มันกึ่งกลางหรือว่าเอาตามที่เราชอบเนาะ กึ่งกลางหรือว่าเอาไว้ซ้ายเอาไว้ขวาก็แล้วแต่แล้วแต่เรา ต้นคริสต์มาสแล้วก็ปรับทีนี้เราจะปรับตำแหน่งให้กดที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็กดที่ตำแหน่ง เราจะเอากล่องข้อความที่อยู่ข้างหลังต้นคริสต์มาสอะเอาขึ้นมาไว้ข้างหน้าเราก็จะเอาต้นคริสต์มาสอะดันไปไว้ข้างหลังแล้วก็กดที่ด้านหลังได้เลย เห็นไหม กล่องข้อความเอ่อกล่องของขวัญตุ๊กตาก็จะขึ้นมาที่ข้างหน้าเนาะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วครูอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมตกแต่งเพิ่มเติมเป็น ค้นหาคำว่า กล่องของขวัญเนาะกล่องของขวัญ ถ้าเน็ตช้ามันก็จะขึ้นไม่เร็วเนาะแต่ถ้าเน็ตเน็ตเร็วมันก็จะขึ้นมาเลย อ่าประมาณนี้ จำไว้เนาะอันไหนที่มันเป็นมงกุฎสีทองแปลว่ามันติดโปรหนูต้องมีโปรก่อนหนูถึงจะใช้ได้แต่ถ้าใครมี Canva Pro ที่สามารถใช้แบบโปรได้แล้วเนี่ยก็หนูก็กดเลือกใช้ตามที่ต้องการได้เลย ครูจะเลือกเป็นของขวัญลองมาใส่สักอันนึงสิอะ ครูจะใส่กล่องของขวัญเพิ่มซะหน่อยตกแต่ง ถามว่าหนูใส่กวางเรนเดียร์ใส่ซานตาคลอสใส่ เอ่อ เกรดหิมะหรือใส่อะไรเพิ่มเนี่ยหนูใส่ได้หมดเลยลูก อะครูจะเพิ่ม2026ปีนี้สองปีนี้สองพัน สองพันยี่สิบห้าคศ2025เนาะคริสตศักราช ซึ่งปีหน้าก็จะเป็นคริสตศักราชที่ 2026อะแล้วก็จะเป็นใส่เป็นของปีหน้าไปนะลูก จากนั้นเนาะเราก็เลือกมาสักอันหนึ่ง ครูก็จะเลือกเป็น 2026 แบบที่มีหมวกคริสต์มาสอย่างนี้ก็จะสวยๆหน่อย ประมาณนี้ละกัน ต่อไปเป็นการอัปโหลด ไปที่อัปโหลดเนาะ แล้วก็กดที่อัปโหลดไฟล์ จากนั้นก็ให้เลือกภาพตนเอง ภาพตนเอง ครูให้ใส่เป็นภาพตนเอง ให้นักเรียนเลือกภาพตนเองมา อย่างครูเนี่ย ครูก็จะใส่ภาพตนเอง ครูก็จะอัปโหลดไฟล์ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บก็กดเอามาลงที่ Canva ได้เลย กดที่รูปนั่นแหละ จากนั้นครูอยากใส่กรอบให้มันหน่อย ครูก็จะไปที่องค์ประกอบ ครูอยากใส่เป็นกรอบวงกลม จริงๆอ่ะจะใส่เป็นกรอบดาว กรอบอะไรคือมีหมดเลยเนาะ แต่อันนี้จะเป็นตัว background เนาะ ตัวลบ background ซึ่งการที่จะลบ background พื้นหลังได้เนี่ยหนูต้องมี Pro ก่อน Canva Pro หนูถึงจะลบได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถามว่าเป็นไรไหม ไม่เป็นไรลูก ก็สามารถไปใช้องค์ประกอบ แล้วก็ไปหาคำว่ากรอบ กรอบ แล้วก็เอา ไม่ว่าจะสี่เหลี่ยม รูปดาว รูปหัวใจ คือมีหมด เอามาใส่แทนละกันเนาะ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยครูจะใส่เป็นกรอบวงกลม ครูก็จะค้นหาว่ากรอบมันก็จะขึ้นมาวงกลมสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มีทุกอย่างเนาะ ครูก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ดึงรูปเนี่ยมาใส่ในวงกลมเลย เห็นว่าหัวครูมันตัดใช่ไหมลูก มันไม่เต็มหัวเนาะ ให้ double click ที่รูปภาพนั่นแหละ แล้วก็ดึงลงมา double click ให้มันขึ้นแบบนี้ crop ภาพ แล้วก็ดึงภาพลงมา double click ก็คือการจิ้มที่รูปภาพสักสองครั้ง แล้วก็ย่อ ย่อ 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 แล้วก็มาตกแต่ง ครูจะว่าตกแต่งไว้ข้างซ้ายมือของเราละกันเนาะ ข้างซ้ายมือ ประมาณนี้ แล้วครูก็จัดนู่นนี่นั่น หนูก็ตกแต่งให้มันสวยงาม ใครตกแต่งสวยงามก็จะได้คะแนนเยอะ ใครตกแต่งไม่สวยงามก็จะได้คะแนนน้อย ต่อไปก็อย่าลืมใส่ชื่อตนเอง เอาใส่ชื่อตนเอง เพื่อที่จะได้มีหลักฐานว่าหนูเป็นของหนูนะ ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นของหนู ก็ใส่เป็นชื่อกับชั้นละกัน ชั้น ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ใส่มาเลย ทำ ม. อะไรใส่มาเลย แล้วก็จัด position ให้มันอยู่ในฝั่งขวามือหน่อยละกัน ขวามือ แล้วก็ขยายตัวหนังสือใหญ่หน่อย เพราะว่าตัวหนังสือเล็กเกินไป ถ้าอันไหนไม่สวยก็สามารถจัดได้เลย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อยากให้นักเรียนลองทำเองเนาะ ไม่ต้องทำตามครู ให้นักเรียนลองใช้จินตนาการ เพราะว่า Canva เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ทำมาให้เราใช้งานง่ายอยู่แล้ว ไม่ได้ทำมาให้เราแบบใช้งานยากขนาดนั้น ต่อไปนะจะเป็นการดาวน์โหลด ไปที่แชร์ แชร์ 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 แล้วก็กดดาวน์โหลด เลือกเป็น PNG PNG JPEG JPG เนี่ยไม่ชัด เอาเป็น PNG แล้วกันครู fix ให้เลยว่าเป็น PNG จากนั้นเนี่ยถ้าอันไหนติดโปรเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นมงกุฎ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดไม่ได้ แต่ถ้าอันไหนไม่ติดโปร หรือว่าคนที่มีโปรใช้เนี่ย มันก็จะดาวน์โหลดได้เลย ครูมีโปรใช้เนาะ ก็จะดาวน์โหลดได้เลย คลิกที่ดาวน์โหลด ย้ำเป็น PNG เท่านั้น ภาพจะสวย ภาพจะไม่แตก ถ้าเป็น JPG ภาพจะไม่ชัด พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนาะ ก็ให้ไปที่ Padlet ที่ครูส่งไปในกลุ่ม Padlet ที่ครูส่งไปในกลุ่ม แต่ละระดับชั้นเนาะ ม.1 2 3 4 5 ก็จะมีกลุ่มของเราอยู่แล้ว ครูก็จะส่ง Padlet ไปในกลุ่ม ต่อไปก็จะเป็นการส่งงานเนาะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเป็น Padlet ที่ครูส่งไปในกลุ่ม กดคลิกเข้าไป จากนั้นไปกดบวกตรงหัวข้อที่ครูให้ส่งงาน ก็คือสอบกลางภาค 20 คะแนน กดบวกเข้าไป แล้วก็ให้นักเรียนใส่ชื่อกับเลขที่ เพราะว่า Padlet แต่ละกระดานเนี่ย แต่ละกระดานจะเป็นของม.1 2 3 4 5 อยู่แล้ว เป็นแยกม.อยู่แล้วเนาะ ใส่ชื่อ ใส่เลขที่ จากนั้นกดอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์เสร็จปุ๊บ หนูก็ถ้าของหนูเป็นโทรศัพท์ใช่ไหม มันจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ ไม่ก็ไฟล์ในโทรศัพท์ กดคลิกอัปโหลดได้เลย ของครูเนี่ย มันจะอยู่ในแฟ้ม ครูก็จะอัปโหลดมา พอมันโหลดเต็มร้อย พอหนูกดอัปโหลดจากแกลเลอรี่เต็มร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดส่งได้เลยลูก ส่งได้เลย กดส่งงานก็จะขึ้นมาอยู่ที่กระดานของเรา นักเรียนก็จะสามารถดูงานของเพื่อนได้ ดูงานของตนเองได้ เพราะฉะนั้นทำให้สวยงาม ครูจะนำไปติดในกิจกรรมวันคริสต์มาสวันที่ 26 ธันวา โอเคนะคะ ใครไม่เข้าใจก็สามารถกอดูใหม่ได้เนาะกอดูใหม่ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ